ตอนนี้เรา ให้กำลังใจทีมงานนะครับผม เป็นไงบ้างเนาะ นะ โอ้นะ สุดยอดนะครับ
แม่นที่ว่าอยู่บางเงินนั่นนั่นมันมันเจ็ดมิเตอร์ก็ยังซ้ำไต้หวันล่ะที่ว่าอยู่อั่น
ตุลูเสร็จยังตุลู
อ่าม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 า
ยอดเลยครับ
เจ็ด วันแรก
เอาเบาเดท เจ โอ ทู ที่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้งานยกเลิกด่วนเลยนะครับเขา
สถานการณ์พี่น้องครับยังเห็นแหละ
ตามสถานการณ์นะครับ
คุยกันกับผู้จัดอยู่โอ้ยโอ้จังเลยเนาะ
ประกาศเตือนภัยพิบัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับยัง ไม่อนุญาตให้
ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเขามาว่า เขตตรงนี้ก็คืออยู่ใน เฝ้า อ่าเฝ้าดูสถานการณ์
เฝ้าระวัง
สี่สิบแปดชั่วโมง
ครับเฝ้าระวัง
แม่น
สี่สิบแปดชั่วโมงครับ
เฝ้าเมืองสถานการณ์เฝ้าระวังสี่สิบแปดชั่วโมงครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าตึกใบหยกจะล่าวความได้ว่า
เอียงพร้อม
เอียงเอียง
ผู้ใดที่กำลังชมสดๆตอนนี้นะฮะเมืองที่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี่ครับ บอกสู้กันฟังเลยครับพี่น้องครับโอ้เดี๋ยว ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โทรศัพท์ร้อนมาก
โทรศัพท์ร้อนมากนะอากาศร้อนมาก
ความดันขึ้น ผมนึกว่าผมความดันขึ้นเตรียมตัวไปหาหมอเลย
คิดว่าตัวเองความดันขึ้นหรอ
ความดันขึ้น
จากรัฐบาลนะครับเพื่อ
นอกบ้าน
เฝ้าระวังนะครับผมเพราะว่า
หลายคนถามมาว่าจะได้อีกต่อบ่จะได้แสดงต่อบ่ นะครับ ทีมงาน สวัสดีครับ ทำการยกเลิกนะครับเด้อพี่น้องครับที่อยู่แถวกทม ครับตามสถานการณ์ที่พี่น้องเห็นแหละครับเนี่ย ทีมงานกำลังเก็บของครับตั้งเวทีจนถึงนะครับ ธรรมชาติธรรมชาติไม่ได้เนาะ
เขาเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะมันมันแผ่นดินไหว
โอ้ยนี่ยืนนี่สิยืน
คอยเดี๋ยวพอมีคนมาโยกรถ
ว่ามันขดเป็นลม
บอก
เพราะว่าขดตื่นบ่ายสองขอหันดีกินเขาวนะ
หรือว่าความดันขึ้นบ่
เมียนผมอยู่ชั้นเจ็ดแม่สูงสุดอ่ะ
แม่
ผมว่าเอ้ยจังไงวะ บานหันไปเบื้องผาม่านที่ผาม่านคือโยกมันเมียนบอกว่า หันหันไปซองเมืองมันคางคางตึกมันมีบ่อน้ำแม่แม่บ่อน้ำก็โยกบ่แม่นแล้วว่ากูว่า
เออ หยวกยากอยู่ ตกใจพวกคนลุก
โอ้ยผมตกใจเด้ผมคิดพอหนังสองศูนย์หนึ่งสอง
เออ
วันสิ้นโลก
บันสิ้นโลก
อ่าที่ว่าปฏิทินชาวมายันยังกันนอดังๆอ่ะที่กี่น่ะ
ตอนนี้ตอนนี้วัดศิวดลยังขึ้นเอาของไม่ได้เลยนะเขาห้ามสองชั่วโมง
อ่า เออเขาบอกให้คืน
ห้ามขึ้นสองชั่วโมง
โอ้ยผมมาอัปเดตก็หน้านี่ท่านได้อัปเดตอยู่โอ้ย
อืม ยอดเลย
เนี่ย
ปากกระใช้กับรถซันเนอะ
ข่อยนึกว่ามีคนมาโยกรถข่อยเนาะ
เวที เวทีก็โยกเนาะ
งานเรียนเวทีกับโยกเรียนล้มเก็บบ่ทันล่ะ
ต้น
เวทียังโยก
อ่ะ
แต่ว่าคันรถพอกานต์ชัยโยกนี่เป็นเรื่องธรรมดา
ติดกำลังติดจออยู่
เพราะว่าปกติมันโยกอยู่แล้ว
โยกกว่านี่
เอออันนี้คือเบา
ของข่อยโยกบ่ปานใด
เออ
ของพ่อต้นนี่
อันนี้
โอ้
โยกประจำ
ปกติ ปกติอยู่ครับมันโยก
ข่อยยังว่าของข่อยมาแห้งบ่ดีปานใดพ่อต้นโยกเศร้าแรงเศร้าแรงเลย
เออ
แต่ว่าอันผมเฮ็ดเองเนี่ยมันโยกอยู่แต่ว่านี่ผมบ่ได้เฮ็ดมันมันโยกผู้ใดมาโยกใช่เลยนี่
เออ งงกันยังว่าติกูคือนอนซื่อๆ
แล่นลงมาแม่นบ่แล่นลงมาเลยแม่นบ่
ผมนึกว่ามันใจไล่มันมาแกล้งผม
แล่นบ่พี่ต้นยังมา เออ มัน
เออ
จอดอยู่ข้างกันเนาะ
โยกรถบ่ติ
อืม
โอ้ย
จอดอยู่ข้างกันเนาะเอา
บ่เป็นตาย้านคือแบบ
มันก็โยกแห้งแท้อยู่สิเนาะนอนอยู่สิไหม เอาลงรถขึ้นไปสิ
ตึกตึกเนาะ ตึกบางหม้องบางบ่อนเนาะเออ
อุ้ยอุ้ย บางบางตึกมันเก่าเนาะบางตึกมันร้าวมันน่ากลัวมากเลยนะ
แม่นครับ มันแยกเอ้า ก็จั่งว่าหม้อง ผมว่า เฮ้อ หม้องกูอยู่นี่แม่นสร้างได้มาตรฐานบ่น้อ ผมคิด เราบ่รู้แหม เราก็พัก เราก็เสิร์ชเราก็พักโลดเนาะ
สิว่าแต่ยัง เจ บี ยังใส่ชุดนอนแล่นลงมาเนาะ
เออ โอ๊ย เลาแฮ่งคอนโดอย่างดีอย่างใหม่พู้น
อุ้ยลองมึงเสร็จแล้ว
อา
เอบีลงมาแต่ชุดนอนอ่ะ
เออ
โอ้ยมีเงินข้อยก็บ่ซื้อเด้อคอนโด
ผมคิดพ้อรีสอร์ทนำบ้านนอกเราเลย
เออ
เออ
สบายกว่าเยอะ
แต่ว่าแต่ว่าคัน คันแม่นรีสอร์ทเราก็ระวังเนาะ พวกตู้เย็น
แม่น
พวก
อืม
โต๊ะอิหยังเนี่ยมันล้มใส่ได้ อันดับแรกเลยคือ ประตูหน้าต่างมันบิดแล้วมันเปิดบ่ได้
เชื่อบ่ เชื่อไหมว่าเหตุการณ์เนี้ย
อา
คนจะไม่ค่อยซื้อคอนโดคอนโดเลยเดะเพราะว่าเหตุการณ์มันมันแรรุนแรง
เรียบร้อยเลย มันแรงที่ ตั้งแต่เกิดมาเนาะคือเจอบ่อยเดะผมก็เคยเจอเดะ
เนี่ย รุนแรงที่สุดเลยนะ
อยู่คือผมอยู่มานี่สิบกว่าปีนี่
เออ
ผมก็เคยเจอแต่ว่ามันบ่แรงปานนี้ มันธรรมดา
อันนี้แรงที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลย
แม่นครับ อยู่อุบล น้องผมอยู่ อยู่โรงบาลแหม โรงบาลเขื่องนี่ที่ว่ามันอยู่ชั้นสอง
เออ เออ
สั่นคือกัน
มันทั่วไปหมดเลยเดะ
แม่นครับ
ทั่วประเทศเลยนี่
ครับ เขาบอกอยู่พม่านี่แผ่นดินมันแยกเลย ประเทศพม่า
ผมเป็นผมเป็นคลิปของพม่าแล้วเขาลงมัน แรงแรงเปิด
แรงครับ
เป็นแบบ
แผ่นดินมันแยก
นี่ครับพี่น้องครับโอ้นะ
เนี่ยก็ยกเลิกแล้วครับพี่น้องครับ
ยกเลิกครับ
งาน
ตามตามตามคำสั่งเพิ่นโอ้แดดแดดแดด
ครับ ตามสถานการณ์แล้วก็คำสั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ นายกรัฐมนตรีนะครับ
เฝ้าระวังยี่สิบแปด สี่สิบแปดชั่วโมงครับ
แม่นๆครับ กับพี่น้องก็บ่ บ่เป็นตาอยากมาดอกผมว่า
เอฟ ซี มาอยู่แต่ว่ามาบ่บ่ม่วนน่ะแหม
ครับ มาคือมาให้กำลังใจเราคือกัน
มาแบบว่า กังวลแหม
ครับ
กังวลทั้งนั้นแน่
อืม
กังวลทั้งอันตึกถล่มแน่กังหลายอย่าง
ครับ
เอาโอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่ นะครับ
สาวแบบใส่สติงเลยเดะ ล่าสุดนี่เขาตั้งหม้องนี้ นี่แล้วก็น้ำฝั่งนี้ จะได้น้อยน้อย
แล้วก็จะไปโคราชต่อเลยนะครับ
ตั้ง ตั้งมุมนี้นี่
อาบน้ำตั้งแต่
สมัยแต่ก่อนเลย
ไปแม่ไปหาอาบ
สมัยแต่ก่อนก็คือตั้งมุมนี้
อาบทางไหนเขาอาบทางไหน
นี่ของนาง
หลัง
ไปเลย
มีสายยางอยู่อะไรเงี้ยไปแล้ว
พอ พอจะไปอาบอยู่ วัดหลวงปู่เสือพุ่นล่ะ
เดี๋ยวกับพักอยู่ทีมงานอยู่พัก พรุ่งนี้ก็อยู่โคราช
ลูกชายหน่อยเอาไม่ข่อยเลี้ยงเอาซะ
นี่สิไปหามันที่แรกว่าจะขับมันมามือนี้
บ่ บ่ <laughs> ตาสั่งตาสั่งมันอยู่กับไผน่ะ
ว่าสิมามาเบิ่ง อยู่นำแม่เขา
บ่
ครับ
อืม เว้าเป็ดเป็น
เออเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิมาอยู่เพิ่นว่าสิมาผมว่าสิไปรับจังหกโมงมันเรียบร้อยเลยเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นอยู่นี่ก็สิขี่นำกันออกไปคือกันมื้ออื่น
คิวดก บ่
พอปอพี่น้องอยู่โคราช
เจอกันครับพรุ่งนี้ตลาดเทิดไทย
อ่าตลาดเพื่อ
โคราชบ้านเอง โอ้มองนะ
เสียดายเนาะอันนี้ก็ได้ว่าสิได้ พอปอพี่น้อง
แต่อยู่โคราชคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันมันเฝ้าระวังไงกรุงเทพนี่เขตกทม
บ่มีดอก ครับเฝ้าระวัง สั่นแฮงปานนี้เนาะโอ้ยเป็นตาย้านพุโล
เทียบคืออยู่ไก่มันคือสั่นแห้งมันตึกสูงเนาะ
มันเป็นแม่นครับแล้วมันเป็นร่องมันความล่ะร่องแบบดินไหม
เอาสิว่าแต่ สิว่าแต่อันแผ่นดินไหวนี่รถสิบล้อแล่นยังบึ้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 งมันเป็นตาย้านแหม
น่ะ กะที่แรกผมก็นึกว่ามันรถสิบล้อแล้วหม้องกูพักคือบ่ใกล้ถนนใหญ่เนาะผมคิดว่านะ
เออ เออ ทางใต้มันเนี่ยน้ำมันเยอะกรุงเทพน่ะ
อืม
มันดินไม่เยอะมันไม่เหมือนภาคอีสานนะ
หลาย
อืมเจาะลงไปบ่ถึงสิบเมตรนี่น้ำเต็มเลยนะนี่ สังเกตเบิ่งนี่บึ้ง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 
เนี่ยแต่ไม่ได้ยุบยับยุบยับยุบยับเนาะ
แม่น บ้านเฮาเนี่ย
อืม
เจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรบ่ทันพอน้ำอยู่เด้
ยังบ่พ้อน้ำ
เอาอีหลี
ร้อยเมตร
แม่น บางบางหม้องร้อยยี่สิบเมตรผมจังพอน้ำ อันนี้มัน บ่ถึงสิบเมตรเด้มีแต่น้ำทะเลอยู่ใต้ใต้พื้นนี่
ยุบยับยุบยับยุบยับเนาะ
บ้านนี้แฮ่งมีแต่ ตึกสูงๆอ๋อ บ้านเฮาดีที่สุดล่ะ เอ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็จะเดินทางแล้วนะครับผม
หวังว่าคงสิได้มาพบพ้อกันอีกไม่นาน
มา
สำหรับสนามกีฬาตุ
ครับผมสวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ <laughs>
ที่ยี่สิบเก้าเดือนหน้า
ใช่ไหม
สถานีกลางบางซื่อ
อืม
แต่ไม่รู้จะได้ มาหรือเปล่า
ได้ก็ไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นน่ะ
ครับ
ไปไหมไปเอาน้ำ
ครับเฝ้าระวังประมาณสองถึงสามวัน
เขาจะได้มันจังสิบคำ
แต่ชั่วโมงสองวัน
เดี๋ยวเขาจะไปกินหมูกระทะอยู่โคราช
โอ้ยสุดยอดเลย
ไปหากินแถวตลาดเซฟวัน
โอ้แม่นๆตลาดเวียดมัน
อู้ตลาดเซฟวันของเยอะมาก
ยังไม่พอหรอกยาย ยังพอ
ไปถามไทยทีมงานนะครับพี่น้องครับ
ไปไป
สามนาที
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับช่องชันเพลิน Official ครับผมเอา
ขอให้เลือกอีกงานงาน
อะไรนะพ่อ สองวันครับพ่อระวังสองวัน
เฝ้าระวังสี่สิบแปดชั่วโมง
สองวัน
สี่
พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะได้เล่นไหม
ไม่ไม่อันนี้มันเขตในอะไร
ตอนในกรุงเทพ
ทางเทพในเทพปริมณฑล
ตอนในบ้านนอกน่าจะเล่นได้อยู่
มันนอกเราไม่เป็นไร
มันนอกไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า
มันมีตึก
เพราะว่าตรงตรงนี้มันถล่มใกล้ๆไง
ใช่แล้วก็ถ้าเล่นเดี๋ยวมีปัญหาจะความ
โอ้มีมี เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ